สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่น บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส อยู่นะคะ กุ้งบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าทางร้านนะคะ มีรถรุ่นนี้เข้ามาใหม่ สอง คันด้วยกันค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถ สอง คันนี้เลยจ้า บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส ทั้ง สอง คันนี้นะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ กุ้งบอกเลยว่าลูกค้าไม่ควรพลาด ราคาไม่แรงด้วยจ้ะสำหรับ บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส คันแรกนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบเออ ไปพร้อมกับตัวโครงกันอ้อยนะคะ รถปีประมาณ หกสาม นะคะ เอ่อนี่เลยสภาพแบบนี้สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราจะไปสภาพแบบนี้กันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดสอบระบบได้ หรือว่าสามารถจับจองออนไลน์ได้โดยแอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ สภาพห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเบาะแท้เบาะเดิมจากโรงงาน รถเดิมๆทั้งคันสภาพดีนะคะ ยางก็ยังดอกยางยังสวยอยู่ยังสูงอยู่นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ สี่ร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงค่ะ นี่เลยจ้ะลูกค้า สภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ายางหน้ายางหลังยังดีอยู่เลยนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ สภาพเดิมๆสวยๆสภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ รถคันนี้สภาพเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สีล้อกระทะก็จะเป็นสีเดิมนะคะ จุดรอยมาร์กยังอยู่นะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้กุ้งบอกเลยว่าราคาไม่แรงด้วยนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้ะ ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ สภาพ สวยๆค่ะ เราไปคันถัดไปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส เหมือนกันนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันค่ะ ดูสภาพได้เลยจ้ะ ราคานี้นะคะ กุ้งบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากๆ สภาพเดิมๆ ใช้งานมาน้อยนะคะ ลูกค้า ดูนะคะ กุ้งพาดูสภาพ ยางตัวนี้อาจจะเหลือน้อยหน่อยนะคะ อ่า สนใจคันไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า สนใจคันไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ รถอยู่สภาพ ดีนะคะ ดอกยางคันนี้ก็ยังสูงอยู่นะคะ ลูกค้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเข้าสวนนะคะ เป็นรถพวงมาลัย power นะคะ เข้าสวนเข้าร่องอ้อยนะคะ กุ้งแนะนำ บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส ทั้งสองคันนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่ได้ทำสีเลยนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ ใช้งานกันยาวๆค่ะ ไม่ต้องกลัวจุกจิกนะคะ มาตรฐานของพูนเสมอแทรกเตอร์นะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองทุกกรองก่อนส่งนะคะ เช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ มีญาตินะคะ มีเพื่อนกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่กุ้งฝากแนะนำด้วยนะคะ เรามีค่าแนะนำให้ เน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ สวัสดีค่ะ